บอลเข้าหาโค้ชขึ้นออกแล้วเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกเคลื่อนเข้าเข้าใจไหมการจับเวลา มาต่อบอลเอง เพราะฉะนั้นการควบคุมบอลต้องถึง พยายามให้ถึง ถ้าไม่ถึง ให้นักกีฬาต่อบอลเอง
อุปกรณ์ไม่ช่วยอำนวย ปรับวันแรกปรับอยู่ ปรับอยู่ มันจะเป็นอย่างนี้ เร็ว คุณสี่อ่ะ คุณสี่ไม่น่ารักเลยอ่ะ วันหลังจะแพ้
ก็จริงๆ โดยลักษณะการฝึกซ้อมนะครับ วันนี้เรามาปรับเรื่องของสภาพสนามนะครับ สองได้เรื่องของกระบวนการนะครับ มาทบทวนกระบวนการในเรื่องการเล่นนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเกณฑ์ที่ดี ร่างกายถือว่าปรับสภาพได้นะครับ การพักผ่อนก็ถือว่าโอเคนะครับ โดยสภาพรวมวันนี้ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็ถือว่าดีกว่าสนามฟิลิปปินส์นะครับ เพราะในเรื่องของการฟื้นฟูเองนะครับ หลังจากที่เรากลับไปบ้านเราเนี่ยเราได้ทำอย่างเต็มที่นะครับ มาถึงที่นี่เราก็ค่อยๆปรับกันไปในเรื่องของการเล่นนะครับ แต่เรื่องร่างกายผมว่าดีกว่าฟิลิปปินส์แน่นอนอ๋อก็ต้องค่อยๆฟื้นนะครับ โดยสภาพรวมเขาก็ ดีขึ้นนะครับ ดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โดยภาพรวมนะครับ แต่ว่าในเรื่องของกระบวนการจริงๆเนี่ยเราก็ต้องรอนะครับ รอว่าสักวันสองวันเนี่ยเขาดีขึ้นมากขนาดไหนนะครับ แต่ภาพรวมผมว่าดีขึ้นครับ
ก็ดีค่ะ ทุกคนก็ปรับสภาพได้เร็วขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันต้องปรับแก้ไขมากๆ เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วก็สภาพร่างกายของแต่ละคน ซึ่งทุกคนก็เหมือนกับกลับมาฟื้นได้เร็วมากๆเลยค่ะสำหรับ ความรู้สึกวันนี้ก็ สนามก็อาจจะต้องปรับเรื่องไฟนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วไฟจะต้องเปิดเยอะกว่านี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหามากค่ะ เพราะว่าวันจริงก็เขาจะปิดด้านนอกแล้วก็สว่างแค่ในสนามค่ะ